สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า M9540 ค่ะ ตัวนี้ 95 แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ลูกค้า สวยเดิมนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะสำหรับ M9540 นะคะ สภาพสวยค่ะ นี่ค่ะ สีตามสายเลสนะคะ ยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ใหม่ๆ เอี่ยมๆนะคะสำหรับ M9540 ตัวนี้นะคะ 95 แรงม้าค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 725 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ มาดูด้านเกียร์นะคะ ห้องเกียร์ค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่ค่ะ มีตำหนินิดนึงตรงนี้นะคะ นอกนั้นจะเป็นเดิมๆทั้งหมดนะคะ มาดูด้านยางนะคะ ตัวนี้ยางหน้าดอกเต็มค่ะ สภาพสวย เป็นยางโอตานินะคะ ยางหลังนะคะ ตัวนี้ดอกยังสูงอยู่นะคะ นี่ค่ะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังมีรอยแตกบ้างนะคะ นิดหน่อยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเปลี่ยนเป็นยางใหม่นะคะ ก็สามารถแจ้งทางร้านได้นะคะ สามารถคุยกันได้ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยออกรอยดามค่ะลูกค้า นี่ค่ะ สภาพสวยมากนะคะ เดิมตัวนี้รถเดิมทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อแน่นอนนะคะ PTO ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สวยพร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมผาน3นะคะ ตัวนี้เป็นผาน3ไถบุกเบิกค่ะ นี่ค่ะ ใบเต็มนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยางเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ดอกยังดีอยู่นะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับ M9540 ตัวนี้นะคะ เครื่องเดิมนะคะ เกียร์ดีนะคะ ไฮดรอลิกสมบูรณ์พร้อมใช้ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 825,000 บาทนะคะ 825,000 บาท พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบจับจองเลยนะคะ มีคันเดียวนะคะ ตัวนี้สนใจโทรได้เลยนะคะ 081-913-6451 นะคะ มีบริการส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ มีค่าแนะนำให้คันละ 5,000 บาทค่ะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ